ตัวแมลงหวี่ขาวเองเป็นแมลงอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นในข้าวนะครับ การที่แมลงหวี่ขาวเขาทำลายนะครับ ระยะแรกเนี่ยเขาจะดูดกินน้ำเลี้ยงเป็นจุดๆอย่างเงี้ยครับแต่มันจะมีอาการอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าใบสีส้มนะครับคนละอย่างกัน อันนี้เกษตรกรอาจจะเกิดการสับสนได้นะครับ ที่เรากลัวที่สุดเลยก็คืออย่างเกิดการดื้อยาครับคำว่าดื้อยาในที่นี้คืออาจจะเป็นผลในระยะยาวครับฉลากบอกว่า100ซีซีคุณไปใช้200ซีซีแมลงอาจจะตายจริงครับแต่ก็จะมีบางแมลงบางตัวที่มันรอดนะครับตัวที่รอดขึ้นมานั่นแหละครับคือเป็นตัวที่เขาเรียกว่ามีการต้านทานยานะครับคือหลังจากนั้นต่อไปเนี่ยการใช้ยาก็จะต้องเข้มข้นมากขึ้นจาก200ฆ่าเขาไม่ได้อันนี้เปรียบเปรยนะครับก็ต้องเป็น300ต่อไปอะไรอย่างนี้ครับเราห่วงกังวลตรงนั้นมากกว่าครับ สวัสดีครับผมชื่อกฤษกมลเปาทองเป็นนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการอยู่ที่ศูนย์วิจัยข้าวพระนครศรีอยุธยานะครับข้าวเป็นพืชหลักของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับในเรื่องของแมลงศัตรูโดยสถานการณ์ปกติก็จะมีเรื่องของโรคใบไหม้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับซึ่งเป็นศัตรูข้าวประจำถิ่นนะครับแต่ขณะนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยมีเรื่องของแมลงหวี่ขาวข้าวนะครับซึ่งอันนี้มีการระบาดของในพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางตอนล่างก็ว่าได้นะครับถือว่าเป็นแมลงอุบัติใหม่สร้างความเสียหายให้กับข้าวได้เป็นจำนวนมากครับในสถานการณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับใน 16 อำเภอเนี่ยมีพื้นที่ที่ระบาดคือมี 1 อำเภอคืออำเภอผักไห่นะครับตัวแมลงหวี่ขาวเองเป็นแมลงที่มีปีกเองก็จริงนะครับแต่เขาไม่สามารถบินได้ไกลนะครับจะลักษณะคล้ายๆเหมือนกระโดดไปอีกต้นนึงไปอีกต้นนึงแต่ที่เขามีการระบาดได้เนี่ยคือเนื่องจากลมครับลมจะเป็นพาหะในการพาเข้าไปเผอิญศูนย์วิจัยข้าวพระนครศรีอยุธยาเนี่ยได้ดูแล2พื้นที่นะครับคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับจังหวัดอ่างทองนะครับซึ่งจังหวัดอ่างทองเนี่ยในแผนที่คืออยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดอยุธยาอีกทีก็ทราบว่ามีการระบาด ถ้าลมมาจากทิศเหนือลงมาทิศใต้เนี่ยก็จะส่งผลกระทบถึงจังหวัดอยุธยาด้วยครับ แมลงหวี่ขาวเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแมลงลักษณะปากดูดนะครับจะมีวงจรชีวิตอยู่ประมาณ 14-24 วันนะครับอยู่ในช่วงของระยะออกไข่เนี่ยประมาณ 7 วันนะครับแล้วก็ลักษณะของตัวเต็มวัยจะมีลักษณะปีก2คู่เป็นสีขาวยาวกว่าลำตัวนะครับระยะไข่เนี่ยจะเป็นระยะที่ฉีดพ่นสารได้ยากลำบากนะครับเนื่องจาก 1 พฤติกรรมของแมลงหวี่ขาวในข้าวเนี่ยเขาจะวางไข่ใต้ใบนะครับตอนฉีดยาเนี่ยก็ตัวใบเนี่ยก็จะป้องกันไข่ไว้เบื้องต้นครับแล้วตัวไข่เนี่ยก็จะมีเป็นลักษณะเป็นแว็กนะครับการทำให้การใช้สารเคมีเนี่ยค่อนข้างยากลำบากครับสำหรับการเข้าทำลายของแมลงหวี่ขาวนะครับลักษณะอาการเนี่ยก็คือมีการดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นข้าวนะครับตั้งแต่ระยะต้นกล้าถึงระยะแตกกอนะครับเบื้องต้นที่เข้าทำลายเนี่ยคือจะเป็นลักษณะเหมือนใบจุดสีเหลืองๆนะครับถ้าเข้าทำลายอย่างรุนแรงหรือต้นข้าวก็จะลักษณะเป็นใบสีเหลืองเลยนะครับ ข้อแนะนำทางวิชาการของเรื่องของแมลงหวี่ขาวเนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้ในสารกลุ่ม 4A 9B แล้วก็กลุ่ม 16 นะครับ กลุ่ม 4A ก็จะเป็นพวกอิมิดาโคลพริดส่วนกลุ่ม 9B ก็เป็นไพมิโทซินนะครับ แล้วก็กลุ่ม 16 เนี่ยจะเป็นบูโฟเฟซินนะครับ ซึ่งในสารทั้ง 3 กลุ่มนี้เน้นย้ำนะครับว่าต้องเป็นสารที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะครับ แล้วก็การใช้สารแต่ละสารเนี่ยจะแนะนำให้ใช้สลับกันนะครับ ไม่ให้ใช้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นเวลาติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็การฉีดพ่นเนี่ยเราแนะนำให้ฉีดพ่นทุกๆ 7 วัน ไม่ควรฉีดเกิน 3 ครั้งนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าฉีดพ่นครั้งที่ 1 คือวันที่ 1 นะครับ เราแนะนำให้ฉีดพ่นอีกทีคือวันที่ 8 นะครับ แล้วก็ฉีดพ่นอีกทีคือวันที่ 16 นะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้สารเกินอัตราที่ฉลากกำหนดนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการดื้อยาของแมลง แล้วก็โรคศัตรูพืชชนิดอื่นๆนะครับ ต้องมีการสำรวจแปลงนาก่อนนะครับ ว่าในของแปลงนาเนี่ยแมลงศัตรูมากน้อยขนาดไหน อย่างผมยกตัวอย่างแมลงหวี่ขาวเนี่ยเรากำหนดที่ระดับเศรษฐกิจไว้ว่าคือสำรวจ 1 ต้นเนี่ยถ้าเกิน 100 ตัวเราถึงจะใช้สารเคมีนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยอาจจะเทียบเคียงได้ว่าเราก็อาจจะใช้สารชีวพันธุ์เพื่อในการควบคุมนะครับ ถามว่าเหตุใดต้องใช้สารชีวพันธุ์ สารชีวพันธุ์เนี่ยถ้าเปรียบไปก็จะเป็นลักษณะของการป้องกันนะครับ ลดความรุนแรงของโรคหรือแมลงชนิดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของบิวเรียหรือเมตาไลเซียมนะครับ แต่หลังจากระดับเศรษฐกิจไปแล้วก็อยู่ที่ขึ้นอยู่กับเกษตรกรนะครับ ว่าจะใช้วิธีไหนอาจจะร่วมกับสารชีวพันธุ์หรือว่าร่วมกับการใช้สารเคมีด้วยก็ได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญชนกปฏิสนนักวิชาการเกษตรชำนาญการศูนย์วิจัยข้าวพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงแมลงชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะพบได้ในเกือบทุกฤดูกาลของการปลูกข้าวเลยค่ะ นั่นก็คือหนอนห่อใบข้าวนะคะ หนอนห่อใบข้าวแทบจะลงได้ทุกระยะการปลูกข้าวเลยค่ะ ตั้งแต่แตกกอจนถึงออกรวงออกดอกเลยนะคะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยเริ่มจากผีเสื้อหนอนห่อใบข้าวนะคะ เมื่อเริ่มบินเข้ามาในแปลงนาเขาก็จะวางไข่ค่ะไว้ที่ใบอ่อนของข้าวจะเป็นช่วงใบที่ 1-2 จากยอดข้าวค่ะ เมื่อหนอนฟักออกมาค่ะ เขาก็จะแทะใบข้าวที่เป็นส่วนสีเขียวของข้าวอะค่ะ เขาก็จะกัดซึ่งอันนั้นจะส่งผลทำให้การสังเคราะห์แสงของข้าวลดลงค่ะ เมื่อหนอนห่อใบข้าวทำลายในระยะออกรวง ก็จะทำให้เมล็ดข้าวลีบ แล้วก็ผลผลิตลดลงค่ะสำหรับการป้องกันกำจัดหนอนห่อใบข้าวนะคะ เบื้องต้นเราแนะนำว่าให้เกษตรกรหมั่นลงสำรวจแปลงนาเบื้องต้นก่อนนะคะ หากพบผีเสื้อหนอนห่อใบข้าวค่ะ 4-5 ตัวต่อตารางเมตร หรือใบข้าวมีการโดนทำลายมากกว่า 15% ให้ฉีดสารป้องกันกำจัดตามคำแนะนำของกรมการข้าวค่ะ เช่น สารฟิโพนิล อินน็อกซาคาร์บ ฟลูเบนไดอะไมด์เป็นต้นค่ะจากการลงสำรวจแปลงนาในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ยังพบบรรจุภัณฑ์ของวัตถุอันตรายทางการเกษตรอยู่ เราไม่ควรใช้สารฆ่าแมลงชนิดเม็ด หรือสารกลุ่มไพรีทอยสังเคราะห์ค่ะ เนื่องจากจะทำให้การระบาดของหนอนห่อใบข้าวมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น และก็จะเป็นการทำลายแมลงศัตรูธรรมชาติในนาข้าวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ